อ๋อคนที่เอาแต่คนยางนะครับคนที่จอดบังไฟไว้เพราะว่ามันเวียนยากนะครับพี่น้องเอาเวียนเลยครับสามรอบเดินสละละ เอาเพื่อเปลี่ยน อาเท่นะไปจากน้องได้บ่ลูกหลานนะได้บ่ เพราะว่าคนมันหลายเติบดู คนจะเอาแต่คนยาง บอกไป ไปได้บ่เอาไปได้ก็ไปครับไปได้ก็ไปเชิญ มันจะพอกัน แป๊บนะครับผมเอาแง่เอาแง่หาหลวงปู่ก่อนนะครับสามรอบแล้วพอจำพุทธิภาห้องถวายบอกให้กับหลวงปู่แล้วเขาจะไป
ลูกสาวลูกเขยนะครับ สามลูกลูกสาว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  ขอให้รักยืนยาวนะลูกนะ ขอให้เสียงดังเสียงเหมือนเสียงคล้องเสียงคล้องนี่แหละ ครับโอเคเอาลูกเอาเนี่ยผู้ถวายครับผู้ถวายของถวายของนะครับถวายของครับขอให้เจริญรุ่งเรืองอันนี้แม่ยายนี่แม่ยายนี่แม่ยายคนสวยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อน ครับนี่นี่ครับถ่ายรูปถ่าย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 คุณแม่เอาคุณแม่ทั้งสองครับพร้อมกัน คนละครั้งคนละสามครั้งเอาคนละครั้งอีกครั้งนึงอีกครั้งนึงอะไรอีกครั้งนึงอีกครั้งนึงครับครับขอเจริญรุ่งเรืองขอเจริญรุ่งเรืองลูก
บังไฟให้เนาะ ต้องถูกตามที่ทางการเพิ่นอนุญาตครับเนาะ มอบไปแล้ว
ในรอบนี้นะครับพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานมอบความสนุกความสุข
อย่าไปอย่าไปในถ้ำของพระฤาษีเอ้าในถ้ำของพระฤาษีละมีแต่แมงมีและแม งวันเป็นตาสาจัดมีแต่แมงวันแล้วแมงวีเป็นแต่เงินอีลีมีแต่แมงวีแล้วแมงวัน
นางฟ้าไม่มีอยู่จริงให้คนที่รู้ไม่จริงก็แฟนฉันซ่อนปีกบินข้างหลังของเธอเอาไว้ ใครก็มาเธอชอบ
คิดว่าตัวเองเป็นคนตลก แต่พอมองกระจกอ้าวเป็นคนสวย สวยแล้วยังน่ารักอีกด้วย ไม่ชมว่าตัวเองสวย จะชมแมวที่ไหน ชายคนใดที่มองผ่านตา เป็นเพราะวาสนาเขาไม่มีถูกไหม ชีวิตที่ไม่มีผู้ชายมันยากตรงไหนแค่สวยไปวันวัน สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว ไม่ต้องแซวรู้ตัวนะเขิน ขนาดแม่ใช้เด็ดพริก10 เม็ดยังเด็ด11เพราะเราเด็ดเกิน
สาวบางโพมันโง่จริงๆอะสาวบางโพมันโง่จริงๆ สาวบางโพมันโง่จริงๆอะสาวบางโพมันโง่จริงๆ
โอ้โห โอ้โหคิดถึงบางโพ
เดี๋ยวไปหาเดี๋ยวไปหา
อย่าไปอย่าไปในถ้ำของพระฤาษีในถ้ำของพระฤาษีมีแต่แมงวีและแมงวันเป็นตา สาจัดมีแต่แมงวันและแมงวีเป็นแต่